แขค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นบุคลากรการแพทย์ ที่ผ่านมาแขก็ไม่ได้สนใจเรื่องงานประกันเลย เพราะคิดว่างานที่ทำอยู่ก็ดีอยู่แล้ว แต่ด้วยที่คุณพ่อทำงานอยู่ในวงการประกันชีวิตมากว่า สามสิบ ปี จนวันหนึ่งที่ท่านเกษียณ แขจึงต้องมารับงานต่อ แต่ช่วงแรกๆก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะ จนมาวันหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนก็คือเพื่อนสนิท ป่วยเป็นโรคไข้สมองอักเสบ นอนโรงพยาบาลถึง หกสิบเก้า วัน หมดค่ารักษาไป สอง ล้านกว่าบาท แต่โชคดีที่เขามีประกันสุขภาพ ทำให้เขาไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลแม้แต่บาทเดียวเลย จากเหตุการณ์นี้ทำให้แขมีแรงบันดาลใจว่าในงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ ทั้งในงานของประกันชีวิตและในโรงพยาบาล แขอยากให้ความรู้ในเรื่องของประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และการดูแลรักษาสุขภาพให้กับคนไทย ควบคู่ไปกับการวางแผนมรดก ก็จากเหตุการณ์ของเพื่อนแข เขาเป็นเสาหลักในการทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวทั้งห้าชีวิต และถ้าหากเขาจากไปกระทันหัน คิดดูว่าคนที่เหลือจะลำบากขนาดไหน อยากให้ความรู้ในเรื่องของการวางแผนเกษียณ เพราะตัวแขเองถึงแม้จะเป็นข้าราชการ มีเงินบำนาญอยู่แล้ว แต่ก็มีการวางแผนบำนาญเพิ่ม เพราะอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ภาวะเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุกปี เงินที่มีอยู่คงไม่พออย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นคลิปนี้ แล้วอยากจะมาปรึกษาแข สามารถทักไลน์มาคุยกับแขได้เลยนะคะ เราคุยกันเหมือนพี่กับน้อง แอดไลน์มาคุยกันนะคะ แอดแขแชร์ประกันค่ะ